นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคาม รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะไปสมัครสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติในวันที่ 9 มกราคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก่อนหน้าได้เคยอภิปรายพลเอกประยุทธ์เอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าสัวมีการซื้อขายที่ดินบ่อตกปลาย่านบางบอนกว่า 600 ล้านบาทและครั้งนี้ทำไมพลเอกประยุทธ์ต้องไปเปิดตัวที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพราะค่าใช้จ่ายสถานที่แพงคงไม่น่าต่ำกว่า 3,000 บาทมีการจ่ายค่าใช้สถานที่หรือไม่ตอนเปิดตัวพรรครวมไทยสร้างชาติที่สโมสรราชพฤกษ์ซึ่งเป็นของเจ้าสัวชื่อดังอีกไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันหรือไม่เรื่องนี้ขอฝากกกต.ไปดูการเปิดตัวมีการจัดเลี้ยงหรือไม่สำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติในภาคอีสานแพ้แน่นอนเป็นศูนย์ไม่ได้สสสักเสียงเดียวไม่รู้พลเอกประยุทธ์จะไปจังหวัดสิงห์บุรีไปทำไมซ้ำๆหลายรอบตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรี8 ปีไม่เคยไปจังหวัดมหาสารคามเลยซึ่งชาวบ้านเขารอต้อนรับอยู่แต่คงไม่ใช่มีดอกไม้มารอต้อนรับแน่นอน